สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าตี 3 ครึ่งนะคะ ลุกมานี่สั่งที่นอนไว้แล้ว ว่าเดี๋ยวกลับมานอน ไปเฮ็ดงานจักบึดกันค่ะ มาค่ะ กินข้าวเช้าก่อนไปเฮ็ดงาน เอาเป็ดบ่ายข้าวย่างกินไปนำทางก็ดีเด้อค่ะ โอ้ ติดที่ความหนาว ไปกินในรถบัสก็ได้ แต่ว่าวันนี้ตื่นเร็ว มีเวลามาปิ้งเป็ด บ่แม่นปิ้งเตาถ่านนะคะ ใส่อบแอร์ฟราย อบลมร้อน ทำน้ำจิ้มแจ่ว ปาเทนี่นะคะ เทแจ่ว อันแจ่วขวด เมื่อคืนนี่ปากินสุกี้เนาะ กินสุกี้ไปหน้อยนึง ซดฮ้อนๆ แล้วทีนี้น้ำจิ้มมันหมด ปาก็เลยคว่ำขวด ปิดล็อกฝา พอเปิดมาเช้านี้ กระเด็นเลยค่ะ ดีอยู่บ่ถืกเสื้อเจ้าของพุ้น กระเด็นเลย นอนขวดน้ำจิ้มไว้ กินลาบเป็ดแบบบ่คนค่ะ แยกน้ำจิ้ม อร่อย เปรี้ยวมะนาว เอาวิตามินซีค่ะ หิมะตกเต็มเลยค่ะ ขาวเต็มพื้นเลย ก้านผักบุ้ง เป็ดเนี่ยค่ะ น้ำมันหนังมันหลายๆ นะคะ น้ำมันเยอะมาก หม้อทอดไร้น้ำมัน แอร์ฟรายเนี่ย ดูดน้ำมันออกมา นาฬิกาปลุกตี 3 ครึ่ง เป็ดชิ้นเดียวน้ำมันเทออกมาเยอะมาก ถั่วลันเตา บ่ได้กินนานแล้วค่ะ ซื้อมาถุงหนึ่ง ได้กิน 2-3 วันติดกันแล้ว เป็นสแน็คที่ดีได้ ปลูกไว้นำฮั้วนำสวนนะคะ มันเป็นถั่วเกิดบ่กี่เดือนดอกมั้ง คล้ายๆ ถั่วพู เกิดแล้วก็วาย ปลูกใหม่ ถึงฤดูมันก็ขึ้นอีก ขอแค่เอาเม็ดลงดินนะคะ บ้านเฮา ขึ้นรถบัสไป บายอย่างนี้ก็ได้ ก็เรียกบาย กัดกินเป็นคำ ห่อแบบนี้ก็ได้ ผู้ใดขับรถขับลาเนาะค่ะ เราก็หยิบได้อยู่เนาะ เวลารถติดรถอะไร แต่ว่าล้างพวงมาลัยให้สะอาด ใครใช้เกียร์แมนนวล ต้องล้าง ล้างเรื่อยๆ นะคะ ด้วย เขาเรียกอะไร แอลกอฮอล์ <laughs> พวงมาลัย ใครที่ชอบกินอาหารบนรถ รีโมทหนึ่งนะคะ กดทีวีรีโมทเนี่ย สะสมเชื้อโรค อยู่บ้านปานังตามเช็ดให้ไม่ไหว แต่พอไปพักโรงแรมนะคะ ไปถึงเมืองไทยเนี่ยปาจะชอบเปิดทีวี เปิดทีวีไว้ ให้มีเสียงแบบเสียงทักทายจากเมืองไทยเนาะค่ะ เป็นเสียงทีวีในโรงแรมเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนที่ปาจะจับรีโมทเนี่ย ปาก็จะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ให้มือชุ่มๆ แล้วก็เอาไปจับรีโมททุกปุ่มทุกปุ่ม ข้างหลัง ข้างๆ ข้างบน ข้างล่างนะคะ จับข้างหน้าจะได้สบายใจ ลูกบิดในโรงแรม ลูกบิดห้องเจ้าของนั่น ประตูห้องน้ำ ห้องระเบียง ไม่ใช่ ประตูระเบียงอะ เช็ดสะอาด ก็ไม่รู้สะอาดหรือเปล่า แต่ว่าเช็ด ขอให้ได้เช็ด <laughs> ด้วยแอลกอฮอล์ เอายังไงเนี่ย เอาไปกินตอนระหว่างช่วงโมงหนึ่ง ช่วง 8 โมงนะ 7 โมง 8 โมง เอาไปกินเป็นคำแบบนี้เลย บายข้าวแบบนี้เลย กระดูกส่วนแข็งนะคะ พวกหมู พวกกระดูกวัว ใหญ่ๆ แข็งๆ ตอนนี้เป็ดก็แข็ง ให้น้องหมาแทะ แค่เฉพาะเนื้อ แต่ต้องอยู่ในสายตาด้วยค่ะ อยู่ในความดูแล ยามมื้อเช้ามันกินบ่ค่อยได้หลายปานใดดอกค่ะ แต่ก็ได้หลายเติบอยู่ ผู้ลางคนก็สิอิ่มแป้พู้นแหละ แต่ปากินได้อีก แต่ว่าพอก่อน เดี๋ยวมันจะเดินทาง รุ่นนี้กินกับข้าวจี่แซ่บค่ะ ยังเสียดายอยากกินแจ่ว ข้าวปั้นหนึ่ง ใหญ่ หน่วยหนึ่ง ก็จะกินหมดเช้านี้แหละ ห่อไป เป็ดใบข้าว บ่เคยห่อไปโรงเรียนนะคะ ตาน้อย อย่างมากก็หมู หมูแดดเดียว ทอด ไม่งั้นก็ปิ้ง ห่อไปโรงเรียนนะคะ เด็กน้อยเที่ยงมาปูเสื่อหน้าอาคาร กินข้าวร่วมกัน แต่การกินข้าวร่วมกันนี่ กินใครกินมันนะ กินของใครของมัน ไม่ได้เอาออกมาวางไว้แล้วก็แชร์กันกิน ลางเทื่อเอาไข่ต้มไปหน่วยหนึ่งก็คึดอายหมู่นะคะ แต่ว่าเขาก็กินของใครของเรานั่นแหละ กินบ่หลายเด็กน้อย ห่อข้าวไป บ่หลาย เดี๋ยวปาพาไปเบิ่งหิมะข้างนอกค่ะ คงไม่ลืมถ่ายเนาะ <laughs> บ่ลืมถ่ายแล้วค่ะ แล้วมันยังบ่ลื่น มันเป็นหิมะใหม่นะคะ พื้นมันก็ยังเป็นพื้นเก่าอยู่ แค่ถ้าหิมะหนามันก็อาจจะลื่น แต่ว่ามันไม่ได้หนานะคะ บางๆ พอเย็นๆ สบายเลยนะคะ จะต้องไปแพ็คตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันอีกแล้วนะคะ บาย ทางเดินวันนี้ค่ะ เดี๋ยวปาต้องโฟกัสกับการย่างก่อนนะคะ โอ้ มาอีกปี ก็ยังตากหิมะแล้วก็เดินทางเดิม บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ